คำนิทานว่า เตนะสมเยนะพุทโธภควาเวรัญชารังวิหรติ เป็นอาทิ บัณฑิตควรกล่าวไว้ทั้งหมดเพราะคำเริ่มต้นนี้ท่านพระบาลีเถระกล่าวไว้อย่างนี้ก็แลคำเริ่มต้นนั้นบัณฑิตควรทราบว่า ท่านพระบาลีเถระกล่าวไว้แล้วในคราวกระทำสังคายนาใหญ่ครั้งแรก ก็ใจความแห่งบทนี้ว่า ก็คำนี้ใครกล่าวและกล่าวในการไหน เป็นต้นเป็นอันข้าพเจ้าประกาศแล้วด้วยลำดับแห่งคำเพียงเท่านี้ บัดนี้ข้าพเจ้าจะกล่าวเฉลยในบทว่ากล่าวไว้เพราะเหตุไรดังต่อไป เพราะท่านพระบาลีนี้ถูกพระมหากัสสปะเถระถามถึงนิทานแล้ว ฉะนั้นท่านจึงกล่าว นิทานนั้นให้พิสดารแล้วตั้งแต่ต้น ด้วยประการฉนี้คำเริ่มต้นนี้บัณฑิตควรทราบว่า ท่านพระบาลีเถระแม้เมื่อกล่าวในคราวทำสังคายนาใหญ่ครั้งแรก ก็ได้กล่าวแล้วเพราะเหตุนี้ด้วยประการฉนี้ ก็ใจความแห่งบทมาติกาเหล่านี้ว่าวุตังเยนะยถายสมานี้ ดังนี้เป็นอันข้าพเจ้ากล่าวแล้ว ด้วยลำดับแห่งคำเพียงเท่านี้ บัดนี้เพื่อจะประกาศเนื้อความแห่งบทมาติกาเหล่านี้ว่า ทาริตังเยนะจาพตังยถะปฏิทิตันเจตะเมตังวัตวาวิทิงบัณฑิตจึงกล่าวคำนี้ไว้ ถามว่า ก็พระวินัยปิฎกนี้นั้นซึ่งมีนิทานประดับด้วยคำมีอาทิอย่างนี้ว่า เตนะสมเยนะพุทโธภควาเวรัญชายังวิหรติดังนี้ใครทรงไว้ใครนำสืบมา ตั้งมั่นอยู่แล้วในบุคคลไหน ข้าพเจ้าจะเฉลยต่อไป พระวินัยปิฎกนี้ ท่านพระบาลีเถระทรงจำไว้ ต่อพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าในเบื้องต้นก่อน เมื่อพระตถาคตเจ้ายังไม่ปรินิพพานนั่นแลภิกษุหลายพันรูป ต่างโดยได้อภิญญาหกเป็นต้น จำทรงไว้ต่อจากท่านพระบาลีเถระนั้น เมื่อพระตถาคตเจ้าปรินิพพานแล้วพระธรรมสังฆากะเถระทั้งหลายมีพระมหากัสสปะเป็นประมุข ก็จำทรงกันต่อมา บทมาติกาว่าเกนาพตัง นี้ข้าพเจ้าจะกล่าวต่อไป ในชัมพูทวีปก่อน พระวินัยนั่น นำสืบต่อมาโดยลำดับแห่งอาจารย์ ตั้งแต่ต้นพระบาลีเถระ จนถึงสังคายนาครั้งที่สาม ในชมพูทวีปนั้นมีลำดับอาจารย์ดังต่อไปนี้